สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Free to Play Channel ที่จะช่วยทำให้การเล่นเกมของทุกคนสนุกขึ้นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเติมเงินนะครับ แต่ถ้าใครกำลังหาร้านเติมเกมราคาถูก วันนี้ผมมีร้านมาแนะนำ Inblackm Termgame ร้านรับเติมเกมออนไลน์ สะดวกรวดเร็วปลอดภัย จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย พร้อมให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และสำหรับใครที่กำลังหาแพ็กเกจเติมเกม BoomZ Origin ราคาพิเศษ ทางร้านก็มีให้เลือกมากมายหลายราคา พร้อมส่วนลดสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ และในช่วงนี้ก็พิเศษสุดๆเลยนะครับ ทางร้านได้ปรับราคาแพ็คใหญ่เฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณ สองพันสี่ร้อย ถึง สองพันห้าร้อย บาท สำหรับใครที่สนใจสามารถติดต่อไปที่แฟนเพจ Inblackm Termgame ได้เลย แต่ก็ระวังเพจปลอมกันด้วยนะครับ โอเคนะครับ สำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการเล่นดันเจี้ยนรายวัน ประจำวันศุกร์และวันอาทิตย์ในระดับยากนะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็เห็นผู้เล่นหลายๆคนอยากจะผ่านกันแบบระดับ สาม ดาวเนาะ เพื่อที่จะเอาหินตีบวกไปอัปเกรดอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ผมก็เลยจะมาแนะนำวิธีการเล่นในแบบฉบับของผมแล้วกันนะ ซึ่งผมคิดว่ามันก็ค่อนข้างง่ายด้วย เพียงแต่ว่าอาจจะมีเงื่อนไขบางอย่าง ยังไงก็ลองเข้าไปรับชมกันก่อนแล้วกันนะครับ เอาละครับ และสำหรับในดันเจี้ยนระดับยากเนี่ย ถ้าเรานะครับ อยากจะผ่านให้ได้แบบระดับ สาม ดาว เราเนี่ยจะต้องทำการฆ่าบอสให้ได้ทันภายใน สิบสอง turn นะ ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยผมว่ามันก็มีเทคนิคในการเล่นอยู่นิดหน่อยนะครับ และตอนที่ผมเล่นผ่านแบบ สาม ดาวเนี่ย พลังรวมของตัวละครผมก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเอง และในคลิปนี้นะครับ ก่อนที่จะเข้าไปเล่นเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะทำการเปิด status ของตัวละครให้ดูกันก่อนแล้วกันนะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม พลังโจมตีหรือว่าค่า Attack เนี่ยก็อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสี่ นะ ส่วนค่า Dex หรือว่าค่าความว่องไวเนี่ยก็อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่ หน่วยเนาะ ค่า Defense แล้วก็ค่า Luck ก็ตามที่เห็นเลยนะครับ ประมาณ หนึ่งพัน ต้นๆนะ และสำหรับเทคนิคที่ผมจะมาแนะนำในคลิปนี้นะครับ เราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีสัตว์เลี้ยงลูกเจี๊ยบด้วยนะ จะเป็นระดับหนึ่งดาว สองดาว หรือว่าสามดาวก็ได้เนาะ ขอแค่เราเนี่ยมี skill การขุดก็เพียงพอแล้วนะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่มี skill การขุดของลูกเจี๊ยบ มันจะทำให้เราเล่นยากมากๆเลยนะครับผม ส่วนใครนะครับที่ไม่มีสัตว์เลี้ยงลูกเจี๊ยบจริงๆเนี่ย แต่ว่าพลังรวมของตัวละครเยอะกว่าผม ก็สามารถเอา skill การขุดตรงนี้เนี่ยไปใช้แทนกันได้นะเอาละในเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วเนี่ยผมว่าเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็เข้ามาอยู่กันในดันเจี้ยนระดับยากแล้วนะครับผม ซึ่งเงื่อนไขในการผ่านก็อย่างที่ผมได้บอกไปนะว่าเราเนี่ยจะต้องทำการฆ่าบอสให้ได้ทันภายในจำนวน สิบสอง turn นะ ซึ่งวิธีการเล่นก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมให้เราเนี่ยกด skill บวกสองแล้วก็ power max นะ สาเหตุที่ผมแนะนำว่าให้กด skill บวกสองเนี่ยก็เพราะว่าถ้าเรายิงจำนวนลูกกระสุนที่มากขึ้นเนี่ยโอกาสที่จะติด critical เนี่ยมันก็มีสูงกว่าเนาะนี่นะครับเห็นไหมผมยิงไปสามนัดเนี่ยติด critical ถึงสองลูกเลยนะครับผมซึ่งมันมีประโยชน์มากเลยนะสำหรับผู้เล่นที่ยังมีพลังโจมตีที่ไม่เยอะมากเนาะ นี่นะครับพอเข้าสู่ turn ที่สองเนี่ยเราก็จะเสียมุมในการโจมตีนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมใช้อาวุธถังอิฐเนาะซึ่งข้อดีของอาวุธถังอิฐเลยเนี่ยอย่างแรกก็คือหนึ่งมันโจมตีแรงมากๆนะครับและสองเนี่ยก็คือองศาในการเล่นเนี่ยเยอะมากๆเลยเนาะทำให้เรานะครับสามารถปรับองศาในการตีบอสได้ง่ายขึ้นนะ และสำหรับในการตีบอสนะครับผมแนะนำเทคนิคอย่างหนึ่งแล้วกันก็คือให้เรานะครับพยายามโจมตีไปบริเวณหัวของบอสนะเพราะว่า damage ที่ทำได้เนี่ยมันก็จะเยอะขึ้นเนาะ โอ้รอบนี้ก็ถือว่าไม่แย่นะครับองศาในการยิงของเราก็ยังถือว่าพอได้อยู่นะครับผมซึ่งในการเล่นให้ผ่านในระดับสามดาวเนี่ยก็ต้องพึ่งดวงอยู่นิดหน่อยนะต้องดูว่าบอสโจมตีเรากลับมาเนี่ยเรานะครับมีองศาในการเล่นหรือเปล่าเนาะแต่ถ้าตัวละครของเราโจมตีแรงอยู่แล้วเนี่ยผมว่ามันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ นี่นะครับหลังจากเราโจมตีบอสไปสาม turn เนี่ยพลังชีวิตของบอสก็เหลือแค่ประมาณ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะ โอเคนะครับและใน turn นี้เนี่ยบอสก็ทำการปาอาวุธถังอิฐมาใส่เรานะครับและตอนนี้นะครับก็คือไฮไลท์สำคัญเลยนะครับผมให้เราทำการกด skill บวกสอง power max เหมือนเดิมนะครับแต่สิ่งที่เราจะขาดไปไม่ได้เนี่ยนะครับผมนั่นก็คือให้เรานะครับทำการกด skill กันขุดด้วยนะครับผม นี่นะครับให้เรากดไปเลย จากนั้นนะครับก็ให้เราทำการโจมตีได้เลยนะ นี่นะครับก็สบายๆนะครับผมตอนนี้พลังชีวิตของบอสก็เหลืออยู่แค่ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ และหลังจากที่บอสนะครับทำการโจมตีใส่เราเนี่ยองศาในการยิงของเราก็ยังอยู่เหมือนเดิมเลยเนาะไม่เปลี่ยนไปไหนนะครับเพราะว่าเราใช้ item กันขุดนั่นเอง แล้วพอมาถึง turn นี้นะครับเราก็จะได้ใช้ท่า ulti แล้วนะครับซึ่งมันก็จะรีด damage ในการฆ่าบอสได้ดีขึ้นมากๆเลยนะ สำหรับตอนนี้ก็เข้าสู่รอบที่เก้าแล้วนะครับผมเราก็เหลือโอกาสในการเล่นอีกแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะ นี่นะครับถ้าติดคิเนี่ยบอสก็อาจจะตายเนาะแต่ว่ามันไม่ติดนะครับผม โอเคตอนนี้บอสก็เหลือพลังชีวิตแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนี่นะครับพอมาถึง turn นี้เนี่ยบอสก็จะทำการใช้ item อาวุธผลไม้นะครับผมหรือว่า item ทุเรียนเนาะทำการขุดเรานะแต่ก็อย่างที่ผมได้แนะนำไปนะครับพอเรากด skill กันขุดเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้เรานะครับไม่เสียองศาในการยิงเนาะและเราเนี่ยก็สามารถทำการโจมตีบอสต่อได้เลยนะครับและตอนนี้ก็เข้าสู่ turn ที่สิบเอ็ดเนาะเราก็สามารถทำการฆ่าบอสได้แล้วนะครับนี่นะครับเพียงเท่านี้เราก็สามารถผ่าน dungeon ประจำวันศุกร์และวันอาทิตย์ระดับยากแบบสามดาวได้แล้วนะบอกเลยว่าง่ายสุดๆไปเลยนะครับผมแต่ที่น่าเสียดายที่สุดก็คือของรางวัลหลังแผ่นป้ายเนี่ยมันไม่ค่อยคุ้มกับความพยายามของเราเลยนะเห็นไหมครับเมื่อกี้เนี่ยผมได้หินตีบวกมาแค่สามก้อนเท่านั้นเองนะซึ่งถ้าใครนะครับสามารถเล่นผ่านได้ครั้งแรกแล้วเนี่ยในรอบต่อๆไปนะครับผมแนะนำว่าเล่นแค่ระดับง่ายก็พอนะเพราะของรางวัลหลังแผ่นป้ายมันก็แทบไม่ต่างกันเลยนะครับผม โอเคนะครับ ก็จบกันไปแล้วเนาะสำหรับคลิปแนะนำเกี่ยวกับวิธีการเล่นในดันเจี้ยนรายวัน ประจำวันศุกร์แล้วก็วันอาทิตย์ในระดับความยากแบบ สาม ดาวนะครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยผมว่ามันก็ค่อนข้างเล่นง่ายมากๆเลยนะ เพียงแต่สิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันเล่นยากเนี่ยนั่นก็เพราะว่า damage ของตัวละครเรามันยังไม่แรงพอนั่นเองนะครับและถ้าใครนะครับที่ลองพยายามทำตามในคลิปแล้วเนี่ยแต่ก็ยังไม่ผ่าน ก็น่าจะมีวิธีเดียวแล้วแหละนะครับ ก็คือเราเนี่ยต้องพัฒนาตัวละครของเราให้มันเก่งขึ้นนั่นเองนะ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆแบบนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผม